สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Proton Exora นะครับทำการติดตั้งนะครับนี่ฮะจอ Android นะฮะเป็นจอ Android ขนาด9นิ้ว232 พร้อมกับจอนะครับเพดาน 10.2 พร้อมกับกล้อง ADAS นะครับตัวนี้ A9S นะครับ ตัวนี้อะไรได้บ้างเป็นกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลัง รวมถึงเป็นกล้องถอยในตัวฮะเดี๋ยวมาดูงานติดตั้งภายในรถครับ มาตามต่องานติดตั้งภายในรถนะครับ นี่ฮะกล้องตัวนี้ฮะติดตั้งแบบนี้นะครับ ภายในรถก็หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ มาเข้าเกียร์ถอยกันหน่อยนะครับ ขอได้ดูกล้องหน่อยนี่ฮะอุ้ยกล้องชัดมากๆเลยนะครับนี่ฮะ เราจะเห็นเบนซ์คันนี้จอดอยู่นะฮะป้ายแดงๆมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ปลดไปครับ การ เรียกดูผู้ช่วยสัมผัสตรงนี้ฮะนี่ฮะ เบาเสียงเร่งเสียงจากตัวนี้เลยนะครับ รวมถึง control พวงมาลัยนะครับก็ยังคงเบาเสียงเร่งเสียงได้ด้วยนะครับโอเค เลื่อนนะครับขอดูหน้าจอหลักหน้าจอ home เป็นแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยฮะฟีเจอร์ตัวใหม่นะครับ สวยกริปสวยกริป นี่ฮะเชื่อมต่อ YouTube นะฮะฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไปด้วยมีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับอาจจะช้าหน่อยตัวนี้แรม2นะครับ32อาจจะ การประมวลผลอาจจะแหลกหน่อยนะฮะ นี่เลยนะครับสวยๆภาพแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนจอเพดานเดี๋ยวมาตามต่อด้านหลังกันนิดนึงนะครับ จอเพดานนะครับ ปิดไปก่อนเลยนะฮะ ขอดูนี่ก่อนแล้วกัน เป็นระบบสั่งเสียงนะครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ นี่ครับ นะใช้ระบบสั่งเสียงนะครับก็จะเจอช่องของน้าเลยนะครับ ฝากช่องแต่งรถน้าไว้ด้วยนะครับเปิดให้ดูหน่อยฮะแบบนี้ โอเคตามต่อดูจอเพดานด้านหลังนะครับ โอเคนะครับมาตามต่อจอเพดานด้านหลังแบบนี้ฮะ เป็นตัว slim นะครับเรียกว่า ultra slim ปิดแบบนี้นะครับ เปิดก็แบบนี้เองครับดึงลงมาครับ พอเปิดปุ๊บไฟด้านข้างนะครับจะขึ้นหมดเลยนะฮะ แบบนี้สวยๆนะฮะ เป็น Ambient Light นะฮะภายใต้แบรนด์ MMAX นะครับหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Exora อยู่นะฮะสนใจที่จะติดตั้งจอเพดานพร้อมกับ จอ Android นะครับแบบนี้ Inbox สอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับ